ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สู่โรงเรียนบ้านสาหร่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 วิดิทัศน์การนำเสนอเพื่อรับการนิเทศกำกับติดตามความพร้อม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบายของสพท และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สำหรับการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสาหร่ายบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนายสุภธีศรีสนาม มีข้าราชการครูจำนวน 16 คน มีพนักงานราชการครูผู้สอนจำนวน 2 คน มีครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน มีนักการภารโรงจำนวน 2 คน รวมบุคลากรทั้งหมดจำนวน 22 คน จำนวนนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน ระดับชั้นอนุบาลมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 15 คนแบ่งเป็นนักเรียนชาย 2 คนนักเรียนหญิง 13 คน ระดับประถมศึกษามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 89 คนแบ่งเป็นนักเรียนชาย 43 คนนักเรียนหญิง 46 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 27 คนแบ่งเป็นนักเรียนชาย 16 คนนักเรียนหญิง 11 คน ตอนที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ 1.1 มีการวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายของสพทเรียนดีมีความสุข และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ร้อยเอ็ด2 plus โมเดล งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย 1.2 มีการจัดประชุมครูและบุคลากร เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 1.3 มีการประสานเครือข่ายและสร้างความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน 1.4 มีการประชุมครู มีการจัดทำปฏิทินดำเนินงานของสถานศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน 1.5 มีคำสั่งการจัดการชั้นเรียน ดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน 1.6 มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ โดยการประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ 1.7 โรงเรียนบ้านสาหร่ายมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม 1.8 โรงเรียนได้รับงบประมาณอาหารกลางวันจากการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบล ทันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 1.9 โรงเรียนได้จัดทำโปรแกรมไทยสคูลรัน 1.10 โรงเรียนได้รับอาหารเสริมนมจากองค์การบริหารส่วนตำบลทันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ตอนที่ 2 ด้านการจัดการเรียนการสอน 2.1 ระดับปฐมวัย 2.11 ครูมีการวางแผน มีแผนการจัดประสบการณ์และจัดเตรียมสื่อการสอนตามแต่ละหน่วย 2.12 มีการจัดกิจกรรมในห้องเรียนที่เน้นมาตรการความปลอดภัยให้กับเด็ก 2.13 มีสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่สะอาดมีมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 2.14 สภาพแวดล้อมนอกห้องเรียนมีความปลอดภัย ได้แก่สนามเด็กเล่น พื้นที่เล่นกลางแจ้งที่มีร่มเงา มีที่ล้างมือ และที่รับประทานอาหาร 2.15 มีห้องน้ำสำหรับเด็กปฐมวัยที่สะอาดสะดวก และเหมาะสมกับวัยปลอดภัยไม่ลับตา 2.2 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.21 มีการดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ที่เป็นฉบับปรับปรุงที่ใช้ในปัจจุบัน 2.22 มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามที่หลักสูตรแกนกลางกำหนด 2.23 มีการจัดทำตารางการจัดการเรียนการสอน จัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน 2.24 มีการวางแผนการนำนวัตกรรม หรือวิธีการในการใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนรู้ 2.25 อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถใช้งานได้ดี ได้รับการดูแลรักษาให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ 3. ด้านอาคารสถานที่ 3.1 มีการจัดสภาพแวดล้อม อาคารเรียน อาคารประกอบสนามเด็กเล่น โรงอาหารสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย 3.2 มีการจัดห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้ ให้สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีบรรยากาศน่าเรียน 3.3 มีการจัดห้องสมุดและห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย มีบรรยากาศน่าเรียน อุปกรณ์พร้อมใช้งาน 3.4 มีการดูแลรักษาตรวจสภาพระบบไฟฟ้าหรือจุดอันตราย ในบริเวณโรงเรียนให้มีความปลอดภัย มีระบบน้ำประปาที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ 3.5 มีการจัดการห้องน้ำให้มีความสะอาด มีความแห้ง และมีกลิ่นหอม สะดวกสบายถูกสุขลักษณะ และสวยงามมีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำโรงเรียนให้เป็นสุขาดีมีความสุข 3.6 มีการจัดการจุดจอดรถรับส่งนักเรียน และมีมาตรการเพื่อความปลอดภัย 4. ด้านผู้เรียน 4.1 มีการจัดซื้อหนังสือเรียนแบบเรียนเรียบร้อย โดยการมีส่วนร่วมของภาคี 4 ฝ่าย 4.2 ผู้เรียนระดับก่อนประถมมีแบบเรียน หนังสือเรียน เป็นหนังสือเสริมประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาลที่สอดคล้องตามหลักสูตร การศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 4.3 นักเรียนระดับประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 มีการจัดการหนังสือเรียน สาระการเรียนรู้พื้นฐาน รายวิชาพื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 และแบบฝึกหัด ในรายวิชาพื้นฐาน 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ 4.4 นักเรียนระดับมัธยมศึกษาชั้นม.1 ถึงม.3 มีการจัดการหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้พื้นฐาน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 4.5 นักเรียนมีอุปกรณ์การเรียนจริงตามที่ได้รับจัดสรร และได้รับทันก่อนเปิดภาคเรียน 4.6 นักเรียนมีเครื่องแบบนักเรียนจริงตามที่ได้รับจัดสรร และได้รับทันก่อนเปิดภาคเรียน 4.7 นักเรียนได้รับบริการอาหารกลางวัน อาหารเสริม มีจุดบริการน้ำดื่มที่เหมาะสมและสะดวก 4.8 นักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบ 4.9 นักเรียนโรงเรียนบ้านสาหร่ายมีความสุขมีสุขภาพจิตที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสและร่าเริง โรงเรียนบ้านสาหร่ายขอบคุณและสวัสดีครับ